ไม่ได้เหรอ
อยากยืนข้างไหนอะ อยากยืนข้างไหนอะ
โอ้ยตั้งเอ้ย
ชลีน แล้วออกมาเนี่ยทำไมไม่ชวนน้องน้องดีของพี่ออกมาด้วย
น้องดีครับน้องดี โอ้โห
พี่ตั้มหนูขอโทษน้องดีอะของหนูแล้ว
คนเลย
คนเลย
น้องดีบอกเลยว่าวันนี้ทำผมแบบว่าน่ารักมาก
นะ
นึกว่าโฆษณาแชมพู
ครับ ยาวสวยมากเลยวันนี้
ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรพี่จะได้ไม่ซื้อใช้
ดูจากผมดูจากผมน้องวันนี้แล้วผมตรงมากเลย
บอล ตรงมากๆครับช่างกล้ามขึ้นเลย
เฮ้ย
ดึงกันแบบ
ออกมาเรียกออกมาแบบว่าน้องดีมาทำไร
อ๋อ คนต่อไป คนนี้ฮะฉายาเขาดิวอะไรนะอะไรนะติจูดนะติจูด
Attitude
แอตติจูดครับดิวครับพี่ดิวครับ
เดียวครับเดียวเอ้ย โอ้
ว่าไง
บ้าน ที่บ้านไม่มีที่โกนหนวดเหรอพี่
ไม่มีไม่มี
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดิวพูดอะไรกับแฟนๆนิดนึง
พูดพูดพูดอะไรกับแฟนๆวันนี้ประทับใจอะไรพูดเลยพูดเลย
อย่าพึ่งครับยังไม่ได้พูดนะฮะ
ประทับใจที่อ่า
ครับ
วันนี้ได้วันนี้ได้เงินทำบุญเยอะมากครับผม
อ๋อ
ดีใจครับผม
อ่ะ
ครับผมขอบคุณมาก พี่ดิวพูดดีมากเลย
โอ้โห
พี่ดิวพูดดีมากจริงผมว่าคนต่อไปดีกว่า
เอาคนต่อไปดีกว่า
พี่บูนดีกว่า
ญี่ปุ่นเรียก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 ภาษาญี่ปุ่นเลย
อายิโนโมโตะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไปญี่ปุ่นมา
ครับ
รู้สึกว่าผมไม่เชื่อหรอกใครบอกกินปลาแล้วผอมอ่ะรู้สึกกินปลาดิบมาบวมขึ้นนะเราอ่ะ
เฮ้ยไม่อ้วน
ตอนนี้ซิกแพคกำลังมาแล้ว
เออ
ฮะ
ซิกแพคเหรอซิกแพคถามดิวดิวโชว์ซิกแพคเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนเล่นนะเดี๋ยวสอนเล่น มาผมเดี๋ยวผมสอนเล่นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิดอะไรกันซิกแพคคิดอะไรกัน
ตั้มไม่มีอะดิ มีเปล่า
น่าเกลียด เหมือนเนื้องอกหกลูกอยู่ตรงเนี้ย
นี่
นี่นี่น่ารักลูกเดียว
ตั้ม
ยืดหยุ่นด้วย
นะ
ดูดิน่ารักจะตาย
แต่แล้วแล้วลดน้ำหนักทำไม
ฮะ
แล้วลดน้ำหนักทำไม
จะลดทำไม เมื่อเช้ายังบอกให้พี่ว่าพี่เดี๋ยวผมไปฟิตเนสกับพี่ด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะเวลาอาบน้ำก้มลงไปจะอ้วก มันหมุนอยู่อยู่นิดนึงมันเหมือนโยโย่
โอเค
คนต่อไปดีกว่าเหลือใครแล้วเนี่ย
ออกมาพร้อมกันสองคนเลยดีกว่าออกมาพร้อมกัน
เหลือใครเหลือใคร
ออกมาพร้อมกันเลยครับ
สองคนเลย
เหลือคริสกับแบมบี้นะฮะ
ครับ
เออ
ครับผม
เจ้าเยี่ยมเจ้าเยี่ยม
โอ้โห
คิด คิดได้ข่าวตัดผมเลียนแบบพี่เหรอ
นี
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
่ เอ
คลิป บอกเลยว่าอย่าทักไลน์พี่
ลายพี่เยอะแล้วใช่ไหม
เพราะพี่ตัดแล้วดูแย่ที่สุดก็พอแล้ว คลิปไม่ควรแย่ตามพี่ บอกเลยว่าตัดผมผิดคลิปจนตัวตายครับ
ใครผิดช่างผิดหรือว่าเราผิด
ช่างกัน
โอ
โอ้โห้ แป๊บเดียวไม่ได้ดูเอาไปหมดนะข้างนี้ โอเควันนี้นะฮะ วันนี้อิ่มอกอิ่มใจ โอ้ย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 เคลียร์ด้วยเสื้อฟ้าเคลียร์เสื้อฟ้าก่อน เคลียร์เสื้อฟ้า
ให้ให้พูดก่อนก็ ครับพูดแป๊บนึงนะครับ
เขาบอกว่าต้องใช้หัวใจพูดกับเขาอะ
เดี๋ยวเขาสัมผัสหน่อยนะ ป้าพูดกันพูดกัน
วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเราตอนแรกเรานึกว่าเอ๊ะจะหยุดแค่งานสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันแปดคน
ครับ ใช่
แต่วันนี้นะฮะเราไม่ถือว่าเป็นงานเราถือว่าเรามาทำสิ่งดีๆร่วมกันแปดคน
ใช่ร่วมกันทำบุญนะฮะวันนี้
บอกเลยว่าวันนี้มีความสุขและก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกนอกจากจะรับบุญกันแล้วอยากให้ทุกคนรับความสุขและความสนุกจากเราด้วย
ใช่แล้ว
กับเพลงสุดท้ายนี้มันเป็นความสนุกแบบสูงๆและสุดๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าเพลงสุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าก่อนที่เรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
ครับ
เราก็คือเป็นเยาวชนธรรมดานี่แหละครับ
ครับผม
ที่เรามองสิ่งอะไรที่มันอยู่สูงๆมาครับ
ครับ
อ๋อเนี่ยคนรู้หมดเลยเนี่ยจะเข้าเพลงแล้วรู้ไงนี่เราต้องเราค่อยๆไปเว้ย
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ วันเนี้ยเพลงสุดท้ายเราก็อยากให้คนสนุกสนุก
ครับ เออยังไงฮะ
อยากให้สนุกแบบสุดๆสูงๆขอให้ทุกคนกระโดดไปกับเนี่ยจะเข้าแล้วเนี่ยโอ๊ย
สูงสูงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
โอ๊ยเนี่ยนิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนขอพูดก่อน
ไอพี่กินน้ำก่อนแล้วกันนะพูดให้เสร็จนะ
เดี๋ยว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  ไม่ก่อน
อีกนิดเดียว
ไม่เล่นแล้ว
เออเข้าแล้วเข้าเพลงแล้ว
อ่าเข้าไปเข้าไป
ผมอยากให้ทุกคน อ้าวหันไปบอกแฟนคลับตัวเองนะว่าต้องทำตามนะ ทำตามนะขอให้ทุกคนกระโดดสูงสูง
เออ กระโดดสูงสูง
กระโดดสูงสูงเหมือนเพลงนี้ในเพลงเล่น
ความสูง